เราก็จะเดินทางไป กินข้าวเลือดหมูกันนะครับวันนี้เราออกจากห้องพักนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับที่เราจะต้องเดินทางกลับกาญจนบุรี กับงาน ช่องวันตลาดนัดวันสร้างสุขที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ ครับ ก็ งานนี้ <coughs> เดินทางมาขายนะครับเราก็ไม่รู้เลยว่า จะขายดีไม่ขายดีคนจะเยอะไม่เยอะนะครับแต่ มุมที่เราได้อยู่ร้านที่เราได้อยู่มันเป็นมุมอัพ ครับงานนี้ก็บอกเลยว่าเจ็บตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็ นะครับประสบการณ์นะครับถือว่าเรามาหาประสบการณ์นะครับ แต่ว่าประสบการณ์ของเรา <laughs> แลกด้วยแลกมาด้วยความการเป็นหนี้แล้วกัน เราเดินทางไปหาข้าวกินตอนเช้าแล้วกัน เดี๋ยวเราก็จะเดิน <coughs> ไปกินกัน ข้าวเลือดหมูคือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ไปที่ไหนอ่ะยามเช้าอ่ะก็คืออยากกินมากข้าวเลือดหมูคือจะไปหาร้านอร่อยๆนะครับกินนะครับแล้วก็จริงๆแล้วไปแต่ที่จังหวัดมันก็จะต้องวัดดวงใช่ไหมกับการกิน กินในร้านต่างๆว่าจะถูกใจถูกปากเราหรือเปล่าครับแต่ร้านเนี้ยก็คือเป็นร้านที่ผมเคยมากินแล้วแหละแล้วก็รสชาติแล้วก็อร่อยครับอร่อยก็คือขายดีอ่ะก็คือขายดีเลยแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่าไปดูนะครับบรรยากาศของร้านเป็นยังไงนะครับ ก็ คือแบบเอาง่ายๆว่า หลายท่านอ่ะ ที่เป็นสายข้าวเลือดหมูอ่ะถ้าเมื่อเห็นแล้วอ่ะต้องถูกใจแน่นอนไปดูกันร้านอยู่ตรงข้ามผมนี่แหละ นี่ก็คือเป็นร้านที่อยู่ติด ริมหนองนะเรียกหนอง ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะ จอดได้ริมเอ่อริมทางหมดเลยนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จอดได้นะ ยิ่งวันนี้วันอาทิตย์ด้วยแล้วก็ร้านร้านก็หยุดกันหลายที่เลยนะครับก็ นี่โอ้ยวันนี้ใส่เสื้อด้วยนะครับข้างหลัง สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ อ่าเดี๋ยววันนี้เรา มากินกันนะครับข้าวเลือดหมูนะครับ
อันนี้ไม่เหล็ก
เหมือนเดิมอันนี้เพิ่งผสมเสร็จเลยเหรอครับ
ใช่
อันนี้ลาบนะทีนี้ทีเด็ดอีกหนึ่งหนึ่งอย่างนะครับที่ร้านนี้นะครับก็ อันนี้คือถ้วยธรรมดาเนาะ
ครับ
อันนี้กี่บาทนะครับ
อันนี้สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท นี่คือธรรมดาแล้วก็ลาบในชามนั้นถ้วยนี้เท่าไหร่ครับ
สามห้า
อันนี้สามห้านะครับ
อันนี้ไม่เหล็กนะ
คิวแน่นๆเลยนะครับ
อืม
ไปแล้วครับไปเสิร์ฟแล้ว
ผมว่าผัก ผักอะไรไม่รู้ผักกาดใช่ไหม
นี่
ใช่ปะ
คนแน่นเลยครับร้านนี้นะครับ อันนี้คือร้านเจ๊ต้อยนะครับร้านเจ๊ต้อยอยู่ริมหนองสมบูรณ์นะครับอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ ก็จะมีออเดอร์แล้วก็จะมีคนมาเรื่อยวันอาทิตย์อาจจะตื่นสายกันนิดนึงนะครับเพราะเป็นวันหยุดนะครับอาจจะมากินในสายกันนิดนึงก็คือเขาเริ่มเปิดแต่เจ็ดโมงเช้ายันบ่ายสองเนาะแต่หมดก่อนก็เก็บก่อน
อะไรวะเก็บห่อพิเศษห่ออย่างเดียวใช่ไหม
ลุงของหนูเท่าไหร่
ของหนูมีอะไร
ของหนูมีต้มเลือดสองข้าวสอง เก้าสิบ
แปดสิบเก้าสิบบาทครับ
คุณวันอะไรนะ
ครับ
ของหนูเท่าไหร่ ไม่ไม่คือชอบ ขอบคุณของขอขออะไรไว้ ขอบคุณ
นี่ยังต้มเตาถ่านนะครับต้มน้ำส้มแบบเตาถ่านเลย
ลาบหนึ่งต้มหนึ่ง
ต้มหนึ่ง แปดสิบห้าบาทแปด
ลาบหนึ่ง ลาบหนึ่งต้มหนึ่งข้าวสองเท่าไหร่นะ
แปดห้า
อืมลูกเบลเลอร์เลยหมูนี่
จ้าลูกเบ้อเร่อเลย หมูจ้าหมูปั้น
แปดสิบห้า
<laughs> เดี๋ยวดูที่มันสุกหรือยัง
สอง
ครับมาเดี๋ยวเราก็จะมาปรุง อะไรน้ำจิ้มนะครับผมเป็นคนที่เวลากินข้าวเลือดหมูชอบแยกน้ำจิ้มก็คือปรุงน้ำจิ้มเนี่ยเอาไว้แบบจิ้มกับ ต้มเลือดนะครับ ก็มีน้ำตาลนะครับ นิดนึง ประมาณครึ่งช้อน ที่เนี่ยน้ำส้มเขาอ่ะมีความเป็น พริกเขียว เขาทำแนวสไตล์ซีฟู้ดจริงๆแล้วน้ำส้มตัวเนี้ยเราเห็นที่ไหนก็แล้วแต่จะเป็นพริกแดงนะครับแต่เป็นน้ำส้มแบบสไตล์ข้าวเอ่ออะไรอะ น้ำส้มก๋วยเตี๋ยวทั่วไปอะแต่อันนี้ทำเป็นแนวซีฟู้ด สีเขียวๆ พริกพริกป่นนะ พริกอันเนี้ย เป็นพริกคั่วเองนะ หอมมาก ก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัว น้ำซุปครับใส่เข้าไปให้มันเป็นมีความเข้มข้นสมมติถ้าเราผสมแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะแห้งๆใช่ไหมครับแต่บางร้านอ่ะเขาจะมีมะนาวสดนะครับมะนาวสดวางไว้ให้ให้เราบีบ แต่เนี่ยถ้าเราปรุงเนี่ยมันจะแห้งๆเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตัวน้ำซุปของ น้ำซุปของตัวเกาเหลา ใส่เข้าไป คนแน่นๆเลยครับคือจะแน่นตลอดเวลานะครับ
เทียม
ตั้งแต่เปิดร้านยันแบบปิดร้านเลยถ้า คือร้านเนี้ยคือเอาง่ายๆลูกค้าประจำเยอะมากๆ
ไส้ฟ้าไส้ อืม อันนี้ นี่ก็ไม่กระเทียมอ่ะ อันนี้ไม่ไส้อันเนี้ย
เอ่อไม่ทานอะไรไม่ใส่อะไรสั่งได้นะ ไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่เอ่อ
ห่อใจ
เลือดไม่ใส่อะไรสั่งได้หมดเลยนะครับ
ห่อใจใช่ไหม
ขอให้จดรายละเอียดให้ดีพ่อค้าจะจัดตามที่เราจดอะ
จดแล้วใช่ไหม ได้ อันนี้นะ หยิบออกมาได้เลย
ตรงนี้ก็อยู่ตรงบริเวณนะครับเป็นสวนสาธารณะนะ ร้านนี้ติดอยู่ริมรั้วเลยนะครับ คือคิวเยอะมากๆร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้าน ขายดีจริงๆแล้วโต๊ะนี่ไม่ค่อยว่างเลยนะ แน่นหมดเลยนะเต็มหมดแล้วเต็มโต๊ะ คิวเยอะจริงๆนะร้านนี้บอกเลยว่า ใครมานครสวรรค์นะริมหนองสมบูรณ์นะตั้งจีพีเอสก็ได้ครับเป็นเอ่อต้มเลือดหมูเจ๊ต้อยเจ๊ต้อยต้มเลือดหมูนะครับเพราะที่ร้านจะไม่มีข้าวต้มเลือดหมูจะมีลาบด้วยนะครับจะมีลาบด้วย ลาบก็อีกเป็นหนึ่งทีเด็ดเลยนะครับแต่ว่าผมเอามากินบ่อยละวันนี้ผมจะกินข้าวต้มเลือดหมูนะครับ เฮ้ยมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้เราสั่งเพิ่มเป็นตัวพิเศษเราก็ใส่ข้าวถ้วยนะผมเป็นคนที่กินข้าวสองถ้วยจริงๆไปไหนก็กินข้าวสองถ้วยนะครับ มาดูน่ากินมากๆมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วนี่นี่นี่ โอ้ดูความเป็น เมื่อเราได้ต้มเลือดหมูมาแล้วนะครับก็คือ เราจะเอาตัวน้ำซุป น้ำซุปของ ต้มเลือดเนี่ย ที่นี่ก็คือกากหมูเจียวเองนะครับกากหมูเจียวเอง หอมมากๆกากหมู เอาตัวน้ำซุปตัวเนี้ยมาใส่ตัวน้ำจิ้ม เพื่อให้มีความเป็นน้ำครับเป็นเป็นน้ำ น้ำจิ้มนะครับ ตัวน้ำซุปของข้าวเลือดหมู คนน้ำจิ้มให้เป็นเข้ากันนะ มาถึงนะบอกเลยว่า อันนี้จะเป็นเรียกว่าอะไร มันจะไม่มีความเสียรสชาติของตัวน้ำซุปที่เราต้มมา เราปรุงน้ำจิ้มต่างหากแต่ว่าถ้าบางบางคนที่ทานก็คือส่วนมากก็จะปรุงรสชาติลงไปนี้เลย หอมกระเทียมมาก กระเทียมเจียวเองอ่ะ กินกันเลย เอาตัวเนี้ย ครับ จิ้มลงไป ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนอะไรก็จิ้มลงไปครับ คลุกกันเข้ากันแบบนี้ อืม ข้าวเนี่ยเป็นข้าวแบบร่วนๆเป็นข้าวแนวข้าวขาวอะ จะไม่ใช่ข้าวหอมนะ หรืออาจจะเป็นหอมผสมนะไม่แน่ใจ อืม ตามด้วยน้ำ อืมเนี่ย จะเป็นอะไร ชอบกินอ่ะชอบกินข้าวเลือดหมูเลย ดูตับ นี่เป็นตับครับ ข้าวจะร่วนมากครับร่วนแบบ ก็เนี่ยตัวร่วนเนี่ย คือหุงได้แบบเป็นตัวแบบร่วนมาก อันนี้ข้าวตัวนี้แซลมอนเหมาะกับการใช้ตะเกียบในการคีบขึ้นมา ถ้าเป็นข้าวหอมอะตะเกียบมันจะคีบง่าย ตักง่ายกว่านะ
ครับ เจ้า เชียงได้นะเชียงได้ ครับผม
ไม่มีอะไรมีความสุขเท่ากับการได้กินข้าวต้มเลือดหมูตอนเช้าเลย ตาวันนั้นผมมาก็เจอมากินเหมือนกันนะ
ตาช่วยนะ
อันนี้ของตัวหนึ่ง
ตากินประจำเลย
เก้าสิบกว่าแล้วค่ะ
อืม วันนั้นผมเห็นที่ผมมาก็เจอตากิน
อ๋อที่ ตังทอนด้วย
ขับรถอย่างเก่ง
เหรอ
เอ๊ะเราตังตังทอนที่ไหนวะ ห้าสิบห้า เดี๋ยวเดี๋ยว
ลาบใส่ถ้วยอย่างเงี้ยคือเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาทนะครับสามารถสั่งพิเศษได้นะครับ เราก็แยกลาบบางคนคือ บางคนแบบอยากกินในราดในข้าวเลยก็ได้นะครับเพียงสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับร้านเนี้ย ราดเข้าไปในข้าวเลยอะสิบห้าบาท แบบคนพอดีกินเนี้ย
ต้นหมูสามชาม กระเป๋าสี่
ลาบใหญ่เท่าไหร่ครับ
สามห้าค่ะ
สามห้า
จะจะมีถ้วยเล็กยี่ห้า
ตัวเล็กก็ยี่สิบห้า
ชุด เฮ้ยต้มสามชุดใช่ไหมแม่ สามชุดสี่สี่สี่ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ ลาบสามห้าบวกอีกสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบครับ
ก็ใครที่มาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมก็ฝากไว้หนึ่งร้านนะครับกับร้านเจ๊ต้อยนะครับ ต้มเลือดหมูนะครับอยู่ริมหนองสมบูรณ์เลยนะครับใครที่จะเดินทางมาเที่ยวนครสวรรค์แล้วมาพักที่ที่นี่นะครับตอนเช้ารีบตื่นมานะครับร้านเปิดเจ็ดโมงจนถึงบ่ายสองโมงนะครับแต่ทั้งหมดก่อนก็เก็บก่อนเพราะงั้นอยากให้บอกทุกคนเลยก็คือให้ทุกคนได้มาลองชิมกันนะครับร้านนี้คือร้านอีกหนึ่งร้านเด็ดนะครับริมหนองสมบูรณ์นะครับ จังหวัดนครสวรรค์อยู่ตรงหลัง อุทยานมังกรนะครับ อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ร้านนี้บอกเลยว่าคิว ตลอดอะทำจนทำตลอดอะคือให้เยอะนะครับ พี่เออธรรมดาธรรมดาสี่สิบ พิเศษห้าสิบ ข้าวถ้วยละ ข้าวถ้วยกี่บาท ข้าวห้าบาท ผมกำลังสงสัยอยู่มันเยอะอะคือมันเยอะเราแบบแบบ ห้าบาทหรือสิบบาทสงสัยมากก็คืออ๋อข้าวถ้วยละห้าบาทถ้วยยังเยอะจริงๆมันทุกทีผมเวลาผมกินที่ไหนว่าผมจะกินข้าวสองถ้วยใช่ป่ะแต่มันก็จะมา อิ่มพอดีอ่ะแต่อันนี้ผมกินแทบไม่หมดเลยนะครับเออก็สงสัยให้เยอะมากๆเลยนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านเจ๊ต้อยนะครับที่ริมหนองสมบูรณ์นครสวรรค์นะครับใครมาก็มาอุดหนุนด้วยนะครับก็เราก็ขอบคุณป้าต้อยก่อนนะครับเราขอบคุณป้าต้อยกันนะครับเราขอบคุณนะครับนี่แล้วก็คือมาได้เลยฝากร้านได้เลยครับมากันเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ มาช่วยอุดหนุนร้านเจ๊ต้อยต้มเลือดหมูริมหนองนะคะ ประตู สิบเอ็ด ค่ะ มีต้มเลือดหมูและลาบหมูนะคะ เปิดเวลา เจ็ดโมงไม่เกินบ่ายสองค่ะ <chuckles> เชิญนะคะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับมากันเยอะๆนะครับมากันเยอะๆโอเคครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะคะ